แฟนนางงามตื้นตันใจอยากให้แอนโทเนียและเจสซี่สมมงด้วยกันทั้งคู่ เรียกได้ว่ากระแสแฟนนางงามในปีนี้ทำเอาคึกคืนมากเลยทีเดียว เพราะแต่ละคนมีทั้งความสามารถที่มากล้น และความสวยสมมงที่มาแข่งกันตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบสุดท้ายคือเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากเหลือ สาม คนสุดท้ายที่ต้องชิงมงแข่งขันกันในรอบตอบคำถาม ต้องบอกเลยว่าคู่แข่งแต่ละคนตัวเต็งมากเลยจริงๆ เพราะมีทั้งวีนาปวีนาสิงห์ทักวาน ตัวแทนจากจังหวัดภูเก็ต สาวลูกครึ่งไทยอินเดีย ที่เคยเข้าประกวดเวทีนี้เป็นครั้งที่ สาม หลังจากที่เคยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ เจสซี่กิรณาจัสมินชูเทอร์ ตัวแทนจากแม่ฮ่องสอน สาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ ผู้เข้าประกวดที่แจ้งเกิดจากรายการ The Face Thailand Season สอง และแอนแอนโทเนียโพซิล ที่เคยเข้าประกวด The Face Thailand มาเหมือนกัน แต่เป็นซีซั่นที่ หนึ่ง และยังเป็น Miss Supranational สองพันสิบเก้า อีกด้วย แต่เมื่อถึงเวลาประกาศชนะเลิศอันดับหนึ่ง และรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในขณะที่แอนโทเนียกับเจสซี่จับมือกันนั้น ก็ทำเอาแฟนๆนางงามต่างลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อเพราะต่างก็บอกว่าอยากให้ทั้งสองเข้ารับมงกุฎชนะเลิศไปด้วยกันเลยทั้งคู่ แต่ในเมื่อกฎกติกามีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นใครแฟนๆก็ยินดีกับทั้งคู่อยู่เสมอ เพราะทั้งสองนั้นมีประวัติที่ไม่ธรรมดากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ง่ายเลยจริงๆ เจสซี่กิรณาหรือที่หลายๆคนเรียกว่าเจสซี่ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนบางกอกพัฒนา ศึกษาที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เธอโด่งดังมาจากการเข้าแข่งขันในรายการค้นหานางแบบจากรายการ The Face Thailand Season สอง เป็นผู้เข้าแข่งขันที่อายุน้อยที่สุดในซีซั่นเลยก็ว่าได้ เพราะตอนนั้นเธอมีอายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้น หลังจากนั้นก็ได้กลับมาแข่งขันอีกครั้งในรายการ The Face Thailand Season สี่ All Star เรียกได้ว่าเป็นผู้เข้าแข่งขันที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก แม้จะไม่ชนะในการแข่งขัน แต่ก็แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่ดีขึ้น เจสซี่กลับมาเป็นที่ถูกพูดถึงอีกครั้ง หลังจากที่ได้เข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม และได้รับการแต่งตั้งเป็น Miss Universe Thailand แม่ฮ่องสอน เป็นตัวแทนของจังหวัด เพื่อเข้าสู่การคว้ามงในเวทีใหญ่ ทำให้กลายเป็นตัวเต็งของเวทีนางงาม ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และได้คว้ารองชนะเลิศอันดับหนึ่งไปครอบครอง ส่วนทางด้านแอนแอนโทเนียโพซิล ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งมาแต่ไหนแต่ไร ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากหลักสูตรนานาชาติ สาขาวิชาการตลาดและประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด เป็นที่รู้จักมาจากการเข้าแข่งขันในรายการ The Face Thailand Season หนึ่ง แต่ไม่ชนะเป็นเพียงที่ สิบ ของซีซั่น แต่ก็ไม่ได้ยอมแพ้ มาปรากฏตัวอีกครั้งในปี สองพันสิบเก้า กับเวทีประกวดนางงาม Miss Supranational Thailand สองพันสิบเก้า คว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ และได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวดเวทีระดับโลก และเธอก็ทำมันได้สำเร็จกับการคว้ามง Miss Supranational สองพันสิบเก้า เป็นตัวแทนจากประเทศไทยคนแรกที่คว้าตำแหน่งมาได้ และยังเป็น Miss Supranational คนที่ สิบเอ็ด ของโลกอีกด้วยได้กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งกับเวที Miss Universe Thailand ทำให้ปีนี้เป็นที่น่าจับตามองไม่แพ้กับคนไหนๆ และแน่นอนว่าการประกวดของเธอครั้งนี้ก็ได้คว้าตำแหน่งชนะเลิศอันดับหนึ่งไปครอบครองจนสำเร็จ งานนี้แฟนนางงามหลายคนทั้งดีใจและเสียดายไม่น้อย เพราะแอนโทเนียและเจสซี่เหมาะสมกันทั้งคู่ นอกจากนี้ยังมีโมเมนต์ดีๆที่ทำเอาหลายคนประทับใจกันเป็นอย่างมาก แม้จะเป็นที่หนึ่งแต่ก็ไม่ทิ้งตำแหน่งที่สอง เพราะแอนโทเนียนั้นรับมงกุฎเสร็จแล้ว แต่ก็ยังเรียกเจสซี่ไปยืนเคียงข้างกัน ทำเอาเป็นความประทับใจที่หลายๆคนรู้สึก touch ใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว